ครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านเลยนะ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่าครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มากับเพื่อนนุ้ยนะ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ผมนุ้ยครับจากช่องนูรูป้าครับฝากติดตามผมด้วยนะครับพี่
ก็ฝากติดตามช่องเพื่อนนุ้ยด้วยนะเพื่อนนุ้ยเนี่ยก็จะทะลุ 2,000 Subscriber แล้วนะ ครับพี่ๆวันนี้นะเป็นอะไรที่น่ายินดีมากนะพี่ๆเนื่องจากว่าท่านฤาษีนะแกนะ กลับมาแล้วนะพี่ๆ
ๆใช่ครับพี่
เหมือนแกเนี่ยไปที่ชายแดนพม่านะแต่ตอนนี้ แกเนี่ยได้กลับมาแล้วนะเพราะว่า เมื่อคืนเนี่ยคือน้องต้นมันเนี่ยแกไปป่าใช่ไหมแล้วแกเนี่ยแวะไปหาอาจารย์แกพอดีไง
อืม
แล้วผมก็ไปตอนนั้นเนี่ยไม่เจอต้นมันนะไปหลังจากผมนะแล้วทีนี้น่ะ แกก็มาป่าแถบนี้นะ แล้วแกก็เจอนะพี่ๆผมเนี่ยก็เคยพาต้นมันมาแล้วนะแกก็จำได้นะ ก็ใช่ครับอันนี้นะผมก็มีขนมเลยนะ
ใช่อยู่ในกระเป๋าอย่างนี้
เพื่อน อยู่ในกระเป๋านะพี่ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้กันด้วยนะ
ใช่ครับพี่ๆไปครับพี่
ไว้เจอกันในคลิปครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาถึง สักพักแล้วนะพี่ก็ ไม่ค่อยไกลมากนะ พี่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนนี้ก็ได้ขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวผมนะก็จะเดินนำเพื่อนนุ้ยไปนะ พี่ ผมเนี่ยอยากจะถามพี่ๆนะ ผมเนี่ยตัดผมทรงใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆมันดูยังไงบ้างครับพี่ ดูเปลี่ยนไปไหมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็ในตัดผมนะตามที่พี่ๆท่านหนึ่งได้ขอมานะ ผมก็ตัดให้แล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับพี่ ก็ถ้าไม่ดีตรงไหนก็ บอกกันได้นะครับ <laughs> ก็ อีกสักพักเนี่ย ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปอีกไกลพอสมควรเลยนะ เราจะไม่เกินชั่วโมงนะพี่ก็ ถึงที่ที่ท่านพักนะ ครับพี่ ตอนนี้ ผมก็ได้เดินทางมาสักพักแล้ว ยังไม่เจอท่านเลยนะ ก็แบ่งที่ยังไม่เจอนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังมากันไม่ถึงนะพี่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรกมากเลยนะพี่ เราก็ต้อง ปีนหินขึ้นไปกันอีกนะ ต้องใช้เวลา นานแล้วก็ไกลพอสมควรเลยนะ ผมเนี่ยอาจจะหลงหลงลืมลืมทางนะ ก็เนื่องจากว่า ผมเนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมท่านปู่ฤาษีเนี่ย นานมากนะ
เพราะพี่ท่านไหนที่ยังไม่รู้จัก
ก็
ปู่ฤาษีเนี่ย
อีกสักพักเนี่ย
ก็ มา ก็จะ
ก็คิดว่า
ไม่สิ
มันจะใกล้ถึงแล้ว
ติดนะพี่
เพื่อนนี่ไหวไหม
ไหว
เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่
เหนื่อยนะเดินทางมาเนี่ย แล้วก็ระหว่างเดินทางมาเนี่ยพี่ๆผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปเสียงไว้นะ
พี่คน อะไรนะพี่
เมื่อกี้เพื่อนหนุ่ยได้ยินเสียงปืนไหม
ฮะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนไหม
ได้ยินนะ ระหว่างเดินมานะ
ผมไม่ได้ยินเสียงปืนนะพี่เสียงดังปังเลยนะ
นั่งดังนะไม่ได้อัดไว้นะ
ใช่ครับ
ระหว่างเดินมาเนี่ย
ก็กลัวว่าผมเนี่ยจะได้รับอันตรายนะพี่ แต่ว่า
ใช่ครับ
เราก็เป็นห่วงปู่ฤาษีเลยนะ ผมก็มีขนมนะอยู่ ข้างหลังเป้ผมนะ เราไม่พี่ไงก็ขอไปนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องหาที่นั่งพักก่อนสักพักนะพี่เพราะเดินทางมาเหนื่อยมากเลยครับ ต้องปีนภูเขานะ ตอนนี้เนี่ยยังหาที่พักไม่ได้นะ เราควรนั่งพักที่ไหนกันดีนุ้ย
ลงไปนี่ ริมลมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันตรงนี้ดีกว่านะพี่ ตรงนี้นะ
ริมลมเนี่ยพี่
จะปล่อยกันนะ ก็นะพี่ เราเนี่ยก็ได้เดินทางมาไกลพอสมควรแล้วนะ
ใช่ครับพี่
จริงๆนะถ้าเราไปกันนะมันควรจะถึงนานแล้วนะแต่ว่าพวกผมเนี่ยหนีเสียงปืนมานะ
ใช่ครับ
เหมือนกับว่ามันจะไล่ยิงพวกผมนะ
ใช่
ผมก็เลยอ้อมแล้วนะอ้อมมาอ้อมมาปุ๊บ ขออภัยพี่ <sighs> เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยผมก็จะไปกันต่อนะอันนี้ก็คือเหงื่อตกยางออกเลยนะ
ใช่
ร้อนมากเลยพี่
ใช่ครับ
<sighs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับพี่ๆและพี่ ตอนนี้เนี่ย พวกผมเนี่ย ก็เดินทางมาเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะ ก็ใกล้จะถึงกับ ทางที่ ท่านฤาษีหรือปู่ฤาษีนะอยู่นะ แต่ผมเนี่ยอยากจะไปถามแกเลยนะว่า คนที่ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยว่าใช่ลูกศิษย์ของแกไหมนะ หรือว่าเป็นลูกของแกกันแน่นะ เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มาถามนะ เราต้องขออภัยที่กล้องสั่นนะเฮ้ย เจอแกละ ทำไมแกถึงไปนั่งที่ร้อนๆนะ หรือว่าแกจะนั่งอาบแสงแดดกันนะ
แกอยู่ไหมพี่
พี่ครับผมเจอแล้วครับ นี่ไงพี่
เฮ้ยใช่แกจริงด้วยนะ
ใช่ไหมพี่
อืม
เดี๋ยวลงมาด้านนี้ดีกว่า นี่พี่ เจอแกแล้ว
ใช่แกจริงๆนะ
ผมไม่ค่อยอยากจะมารบกวนแกมากเลยนะ
อืม
เกรงใจแกมากเลยนะพี่ เดี๋ยวเพื่อนนุ้ยนะมายืนตรงนี้ก่อนเลยนะ จะฝ่ายเพื่อนนุ้ยนะถือกล่องให้นะ
ได้
เดี๋ยวพ่อมาเดินเขาเมียจัง เรา จะเขาไปอยู่ไกลท่านนะมันไม่ดีนะพี่
ไม่ดีไหมนั่นเลย
เยี่ยมคือเนอะ ในทุ่งนาอย่าเบื่อ เขาบอกเขาจำผมได้พี่ แต่ว่าแกนะกำลังทำสมาธินะ ผมเลยไม่ค่อยไปอยากรบกวนแกมากนะ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะเอาของไปให้ท่านจริงๆนะพี่ ผมคิดถึงแกมากนะไม่ได้เจอแกนานมาก ไอ้รอนโอแล้วคุณลุงคุณเอาเยอะลองเหรอ ผมมีร้านขายนะพี่ผมขออภัยนะ อ๋อในเจ้คุณลุงคุณนั่นเยอะลองเลยเหรอ
เล็กมาเอาของในกระเป๋ามา
ท่านเนี่ย ท่านได้บอกว่า ท่านเนี่ยอยู่จากชายแดนพม่าว่าท่านก็ลงมานะ
ใช่ครับ นี่ก็พี่นี่
เดี๋ยวขอมาอาจจะไม่เยอะมากนะพี่มีน้ำขวดหนึ่งแล้วก็มาม่า แล้วก็ขนมนะพี่
ใช่ครับ
ท่านเนี่ยรับประทานได้นะโดยเฉพาะอันนี้นะพี่
อืม
สามารถรับประทานได้นะ
เป็นเหมือนข้าวเลยนะพี่
ใช่ครับแต่ผมเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าท่านจะรับไหมนะ ไอ้โยนไอ้พ่อเลยนะหมัว ครับบอกว่าท่านรับนะพี่
แกรับนะพี่
อยู่เที่ยวเลยอ่ะ ให้แกนะ เดี๋ยว ที่ท้องเสีย เขาบอกขึ้นมาได้นะพี่ เนี่ย มันก็บอกท้องเสียนะ 哎呦，那么可能那个呢，那个不吹哪走啊？
แกก็ได้ยินนะพี่
แกได้ยินเสียงปืนด้วยนะพี่แต่แกเนี่ยไม่กลัวนะพี่แต่ผมเนี่ย เป็นห่วงแกมากเลยนะ เดี๋ยวซาเมลพงขาเนี่ย
แกไม่กลัวเลยนะ
แกไม่กลัวนะพี่ เดี๋ยวผมว่าเนี่ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมก็น่าจะต้องกลับแล้วนะพี่
ใช่เพราะว่า
ผมว่า แค่ว่ามีเป้าหมายนะจะมาหาแกนะแล้วก็ของมาฝากแกนิดหน่อยนะพี่เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยพระฤาษีเนี่ยแกเนี่ยได้ช่วยน้องปี้ไว้นะ เพราะว่าแกได้ช่วยน้องปี้ไว้คือผมเนี่ย อยากตอบแทนบุญคุณแกจริงๆนะ
ใช่ครับ
ซึ่งครั้งนี้ก็ได้เอาของมาให้ท่าน ไอ้เราอย่ามาท้ายนะ เดี๋ยว เราเนี่ยต้องกลับกันแล้วนะพี่ แดดก็เริ่มจ้าแล้วนะ
ใช่ ไปเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวผมขอไหว้เขาสักทีนะ
เดี๋ยวให้เพื่อนนี่
ขอกราบไหว้สักครั้งหนึ่งนะ
ไปกราบไหว้ท่านกันนะ
เพราะว่าไม่ได้เจอมานานนะพี่
โอเคครับพี่ เฮ้ย เหมือนท่านต้องการสื่อสารอะไรกับเรานะ เหมือนท่านต้องการสื่อสารอะไรกับเรานะพี่
ใช่
เดี๋ยวมาหมดนั่นแหละ ท่านชี้
มันชี้อะไรอ่ะ
ชูนั่นแหละ เหมือนท่านชี้อะไรไม่รู้นะ คุณแหละ ลิโอ ลิโอ ไอโย เหมือนท่านชี้นะพี่ อะไรมันคืออะไรพี่ เฮ้ย อะไรวะ ขวดดูเก่าๆเลยนะพี่ เฮ้ย ท่านชี้มานะ มันกับว่าท่านเนี่ย ให้หยิบให้ท่านหรือเปล่านะ โย โย
อย่ามาคุยเนี่ย
แกจะให้แล้วพี่
มันเพียงเยอะ มันท่านนะให้ผมนะ ไอโยกินนั่นแหละ
อืม
หืม เหมือนท่านบอกว่า เป็น ผมดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า เป็นดินนะพี่ มันเป็นดิน
ดินปลูกเสกเลยไหม
ใช่แล้วผมอยากลองถามแกด้วยนะ ว่าจะได้ไหมพี่ อายุเนาะ ซาไซซาเส ท่านบอกว่า ไอ้เกับเบอร์เหรอไม่เราเบเซโมนา ก็ ท่านเนี่ยบอกว่า ท่านเนี่ยปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะพี่ ก็ถ้าผมถามแกนะถามคำแกก็จะตอบคำนะก็ แกเนี่ยได้บอกไว้ว่า เราเนี่ยต้อง เอาเนี่ยไปฝังดินนะพี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
แล้วก็เอามาผสมกับดิน
เอามาผสมกับดินธรรมดานะใช่นะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะอันนี้นะ
เอามาปลูกกับพวกต้นไม้ได้นะ
ใช่ครับพี่
พวกพืชผักอะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วผมเนี่ยลืมถามแกไปเลยนะว่า ลูกศิษย์ที่เราเห็นเมื่อวานน่ะใช่ไหมนะใช่ลูกศิษย์แกไหมหรือว่าเป็นลูกแกนะ
อืมใช่
เพื่อลองถามดูนะว่านั่นน่ะคือลูกศิษย์แกหรือลูกคนไหนแกนะ ชนะเมเนอร์บูเบ้ เมนาพูเอะ
แกบอกว่า
โอ้แกบอกว่าเป็น ลูกศิษย์แกนะ ไม่ใช่นี่นะ
ไม่ใช่ลูก
ลูกแกนะ
ใช่
อ๋อมินเนอร์โบเบรมาอะไรเอะ แกบอกว่าไม่ใช่นะ
ใช่แต่ใช่เดี๋ยวเรารีบกลับ
เดี๋ยวพี่
เรา
เดี๋ยวเราจะกลับกันนะ
ใช่ครับพี่
ไหว้ก่อนนะพี่
ไว้ก่อนนะครับ
ที่ผมก็ได้ไหว้ท่านนะเดี๋ยว
เพื่อไม่เป็นการรบกวนเขานะไปเราเดินทางกลับกันดีกว่านะพี่
ครับ ผม เฮ้ย ท่านเรียกผมนะ นั่นแหละ นี่ถือกล้องให้หน่อยนี่ ไหนเพื่อนนี่ถือกล้องให้นะ นั่นแหละ นี่เหรอ เหมือนท่านจะให้พรนะพี่ เดี๋ยวไปรับพรจากท่านนะ
อืม
ไอโอเนี่ยเย่เนี่ยอื้อคือบูล่า
เหมือนแกให้พรนะพี่
เลยท้ายนะ
อืม
สบายดูก็
แกให้ผมนะ อ่ะ
เหมือนท่านชี้เพื่อนนุ้ยเลย
ผมจะให้เพื่อน Lek เนี่ยถือกล้องให้นะเดี๋ยวผมจะ
ได้ครับ
กราบไหว้ไปก่อนนะ
เหมือนท่านแกนะมาอาบแสงแดดนะพี่ ไทยเสียเนี่ย ก็ท่านบอกว่า
เดี๋ยวถ่ายแล้วขอ
ชบาดูก็ ท่านก็บอกกลับได้นะพี่ผมก็ขอบคุณท่านนะ
ใช่ครับ
ก็นะครับ ผมขออนุญาตลงไปปิดตัวด้านล่างนะพี่
ใช่นะพี่ ก็ครับพี่
ครับพี่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนนุยเนี่ยแกก็ได้เดินลงไปแล้วนะ ซึ่ง ของเนี่ย ที่ได้มานะคือเพื่อนนุยเนี่ยเก็บไปแล้วนะผมให้เพื่อนนุยเก็บไว้นะมันก็จะเป็นขวดนะพี่ก็ใส่ดินเข้าไปนะ ซึ่งท่านเนี่ยได้บอกไว้ว่าให้เราเนี่ย เอาไปฝังดินนะพี่แล้ว สักประมาณ1 อาทิตย์นะแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาไปผสมกับดินธรรมดานะแล้วก็ถ้าเราปลูกพืชผักอะไรเนี่ยมันจะขึ้นหมดเลยนะพี่ มันจะเป็นพืชผักที่แบบว่าคือเราออกลูกออกผลแบบได้ดีมากเลยพี่ ก็คลิปนี้นะก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะพี่ ก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้กันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ